ดกมากมะกอกฝรั่ง เพื่อนๆดูนะคะ ใครมีที่ปลูกไว้สัก10ต้นค่ะ ต้นแค่นี้เองนะคะ ขายรถเข็นผลไม้ก็ได้ค่ะ เอามาทำมะกอกเค็มอร่อยมาก มะกอกเค็มค่ะมะกอกเค็ม มะกอกฝรั่งนะมี10ต้นนะคะ เก็บขายได้ทั้งปีค่ะ